สวัสดีสวีดัสครับเนาะ โอ้ย สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจหลายๆ คน บ้า โอเคนะครับเนาะ วันนี้ผู้บ่าวจะมานี่ครับเนาะ เขาเรียกว่าต้มเป็ดปลาไหลเนาะ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ทางตากู โอ้ ทางตาข่อย ขออนุญาตหยาบคายนะครับเนาะ ใส่แว่นตาดำทำท่าหล่อกันนะนี่ครับเนาะ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาเขาเรียกว่าต้มเป็ดปลาไหลครับนี่ละ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นปลาไหลนะ เห็นผมไปก่อน ถ้าคุณไม่ดูผมวันนี้คุณจะเสียใจไปประมาณ 7-8 วันนะครับ ทำไมเหรอ เน็ตผมเบิดครับผม <laughs> โอ้ยนะ ถ้าคุณไม่ขำผมขำเองก็ได้ครับเนาะ อันนี้แหละครับ คุณต้องดู คุณต้องดู ของเขาดีจริงๆ ครับเนาะ โอ้ย นี่เขากำลังมาเลยนะ <laughs> มายังไงไม่รู้แหละ โอเคนะครับ วันนี้ผู้บ่าว เขาเรียกว่าผู้บ่าวดีกว่านะ เพราะผมยังไม่มีแฟนครับนะ โสดกระโดดกำแพงวัดป่าครับ แก้ว ผู้บ่าวจะมาเขาเรียกว่าต้มเป็ดปลาไหลแซ่บๆ นะครับนะ ภาพไม่สวยไม่ชัดไม่ว่ากันเน้อนะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้นกับดงหนองบัวครับเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าสี่เท้ายังรู้ปะพลาด ไม่รู้ปาดปะนะ รู้พลาดครับเนาะ นักปราชญ์ยังรู้พลั้งครับ นับภาษาอะไรผู้ชายหน้าตาหล่อเป็นตาสีแซ่บอย่างผมจะพลาดไม่ได้ แก้ว โอ้ยเนาะครับ หน้าแหล่หน้าดำก็ทำแต่งานดอก นี่ครับ ขอ นี่นะครับ นี่ละ นี่เขาเรียกว่าต้มเป็ดปลาไหลครับเนี่ย โอ้ ผมไปปักเบ็ดเมื่อคืนนะครับ โอ้ น้ำตาจะไหลหลั่งกว่าจะได้แต่ละตัวนี่ โอ้ ลูกเลือดตาแทบกระเด็นครับเนาะ แต่ยังไงก็ได้อยู่ครับนี่ละ วันนี้จะมาต้มเป็ดปลาไหลให้พี่น้องลุงป้าน้าอากินแซ่บๆ นี่ครับ นี่แหละ เห็นปะ นี่ครับ ตัวใหญ่มีไข่ด้วย นัดชอบครับเนาะ โอ้ ว่าแต่นัดได้ครับ ผมก็ชอบเหมือนกันครับ ถ้าตัวใหญ่ๆ มีไข่ด้วย อีหยังวะ นาฬิกาปลุกปะนะ โอ้ จะมาปลุกแล้ว 2 โมงเช้านะคือเวลาทานยาผมนะ โอ้ ผมเป็นคนติดยาแล้วครับเนาะ ติดทุกวันต้องทานทุกวันนะ เพราะเป็นโรคประจำใจครับผม ขอเวลาแป๊บ ถ้าจกนมได้ อ้ายสิฟ้าวไปหา รอแป๊บครับเนาะ ขออนุญาตเข้ายาครับผม รู้สึกจะเข้ายาเสร็จแล้วครับเนาะ ตอนนี้ก็เข้าเรื่องเลยนะครับเนาะ เอาง่ายๆครับเนาะ วันนี้ผู้บ่าวจะมาเขาเรียกว่าต้มเป็ดปลาไหลให้กินครับเนาะ ลุงป้าน้าอา ฟังครับฟัง เป็นจั่งใด แนวแก้ตัว โอ้ย เป็นจั่งใด แนวแก้ตัวใหม่เป็นจั่งใด ทั่วถึงกันละไป ฝากไปซื้อแนวมาแก้ โอ้แม่น ฝากลุงป้าน้าอา กระจายข่าวไปเลยครับว่าต้มเอี้ยนนี่คือแซ่บอีหลี โอ้ บ่แม่น แนวแก้ตัวใหม่เป็นจั่งใด ทั่วถึงกันละไป รักแท้ครับ พี่เอพี่หมดใจครับนะ ถ้ารักไหลไปแก่อยู่ป่าไผ่แล้วบ่เอิ้นสิเอพี่ใจได้จั่งใด ถ้าเอิ้นนั้นได้สิจับไปด้วยครับนะ โอ้ เข้าเรื่องเข้าราวดีกว่านะ โอ้ มากงมาแก้อะไรมา เนาะ <coughs> โอเคนะครับเนาะ พูดไปก็ยาวครับนั่นแหละ เอาง่ายๆครับ วันนี้นี่ครับ เชฟกระทะไฟฟ้าครับเนาะ ผมเป็นญาติห่างของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับผม อาจารย์ยิ่งเสือกครับเนาะ จะมาทำเครื่องต้มเป็ดปลาไหลให้กินด้วยกันครับเนาะ นี่แหละ อาจารย์ยิ่งศักดิ์สโลแกนเขาจะบอกว่ากินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เทให้หมามันกิน ผม อาจารย์ยิ่งเสือก เป็นญาติห่างๆของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ พี่น้องทางน้าเพิ่นนะครับเนาะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน กินบ่กินก็เดินหนีของกินครับเนาะ นี่ครับเนาะ โอ้ เนี่ย อร่อยชัวร์ครับเนาะ เรียนมานะ โอเค เราดูกันยาวๆไปเลยครับนะ ถ้าคุณไม่ดูผมวันนี้คุณจะเสียใจไปประมาณ 7-8 วันอย่างที่ผมบอก เน็ตผมหมดครับเนาะ คุณจะพลาดเลยนะ คุณมีเวลาดู คุณรีบดูครับเนาะ นี่แหละครับเนาะ <coughs> I love you ครับ บาย เฉียบ นี่ครับ นิดๆหน่อยๆก็เอาได้ผมนะ 5 บาท 10 บาท เขาเรียกว่า 5 บาท 10 บาท ผมก็เอา ถ้าคุณจำคลิปได้ในยูทูบผม นี่แหละครับ ผมจะจีบผู้สาวว่า 5 บาท 10 บาท อะไรก็เอาได้หละ นี่แหละ เขาเรียกว่ามุก 5 บาท 10 บาทครับเนาะ กระปุกมีไว้หยอดตังค์ครับ แต่คิดถึงเธอจังมีไว้หยอดเธอ อ้ายเนาะ นี่แหละครับ บ่หล่อดอกครับ แต่ว่าหยอกม่วนขนาด หนักครับผม เริ่มจะได้ที่แล้วครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปผมจะ นี่ครับ เขาเรียกไม่มีรถดูให้เธอขี่ มีแต่รถดีให้เธอกิน ไม่ต้องห่วงนะยุพิน พี่จะพาเธอไปกินแต่รสดี อ้าว ไม่ใช่แล้วแหละ เขาบอกแบบนี้นะครับ ต้องถูกเงี้ย ไม่มีรถดูให้เธอขี่ มีแต่เก้าอี้ให้เธอนั่ง และเถียงนาน้อยแน่น้อยที่กำลังจะพัง สนใจมาสร้างอนาคตกับพี่เอหรือเปล่า คิดได้ยังไงเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปครับเนาะ นี่ครับ ผงชูรสครับ ผงชูรสเนี่ยล่ะ นี่ครับเนาะ ถ้าผงชูรสนี่ถ้าไม่ใส่ผมไม่กินเลยนะครับ ไม่โลกสวยนะครับเนาะ ใครไม่กินก็ไม่ว่ากันนะ แต่ผมกินครับเนาะ ใส่ลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ครับ ชูรสนี่ ถ้าไม่ใส่ผมไม่กินเลยครับ บอกตรงๆ นี่ครับ เขาเรียกว่าตอนต่อไปคือการคนเล ขั้นตอนต่อไปคือใส่น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้านี่น้ำปลาร้าพิเศษครับ ชื่อพิเศษนะครับ จากโรงงานเลยครับ เค็มได้ใจจริงๆ นะ เค็มนี่นะ น้ำปลาร้าแม่ละครศรีแสวง เค็มเหมือนคนทำ โอ้ย เค็มได้ใจผมอีหลีครับเนาะ เค็มแต่ดีครับ นั่นล่ะ ลงท้ายด้วยเค็มแต่ดีเด้ <laughs> นี่ครับ ใส่ลงไป จวก นั่นล่ะ โอ้ <coughs> ผู้ใดแก่คนไรเด้อ <laughs> โอเคนะครับนะ เค็มเหมือนคนทำ เค็มแต่ดีครับนะ สุดท้ายก็ดีเด้ ดีเด้ นี่แหละ ใจยาวเอ บ่ย้านครับเนาะ ย้านแต่พวกขอด้วยเท่านั้นล่ะ นี่เขาเรียกว่าต้มปลาไหลใส่ใบมงครับ แล้วก็ใส่ใบชะ เขาเรียกว่าใส่ใบอิหยังวะ จะมีใบ เขาเรียกว่าใบไอ้อิหยังนี่ นี่ครับ นี่ จะให้ดู จะให้ดู เขาเรียกว่ากัญชงกัญชาแล้วกันนะครับ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับนะ สิ่งเสพติดครับเนาะ นี่เขาเรียกว่าใบอิหยังวะ นี่ครับ นี่ ใบยี่หร่า ต้มปลาไหลใส่ใบยี่หร่าครับ อร่อยชัวร์ ถ้าไม่อร่อยคุณคือคนป่วยทันที นู่นครับ พิกัดเก่าพิกัดเดิม คุณหมอโก๊ะคนสวย โอ้ คนสวยครับนะ บ้านสองโพธิ์ชัย แก้ว <laughs> บอกก็บอกนะครับ ไปพ้อแล้วเถอะ เอ้ย อ้ายนี่ช่างกล้าว่านะเพิ่นนะ มันกล้าจั่งใด๋ เป็นคนหน้ามึนเนาะ หมอโก๊ะ ขออนุญาตชิมครับเนาะ เค็มแต่ดี แม่ละครศรีแสวงครับ สุดท้ายมีคำว่าดีนะ โอ้ ผสมครับ ขออนุญาตใส่เปรี้ยวๆ นะครับ เขาบอกเปรี้ยวมันดีต่อใจครับเนาะ สุรามันไม่ดีต่อสุขภาพครับ แต่มันดีต่อใจ นี่ครับ เขาเรียกว่าใบมงนะครับ นี่แหละ เห็นป่ะนี่ ผู้เจ้าเห็นใบมงป่ะนี่ เป็นแล้วล่ะ หลายคนถามผมว่า แล้วทำไมผมถึงหงอก ผมก็บอกไปเลยนะ ต่อต่อย แล้วมันต่อยตอนไหน ผึ้งต่อย สรุปแล้วมันต่อหรือผึ้งต่อยกันแน่ ผมหงอก เห็นบ่ อันพระเยซูเพิ่นว่าไหมครับ พระเยซูอิหยังวะ หมี หมีเห็นไหม <laughs> พระเยซูวะ ไอ้หน้าหมีเห็นไหม นั่นแหละ หงอกคือเรื่องผมนะครับ ไอ้หน้าหมี ไอ้หน้าหมี ไอ้หน้าหี โอ้ แม่นหน้าหมี ขออนุญาตหยาบคายครับเนาะ ว้าว ผมว่าแล้วความอร่อยมันเตะตาผมสักครั้งหนึ่งละ ถ้าอยู่นานไม่ได้ตาจะช้ำแน่นอน ความฮักเฮ็ดให้คนตาบอดครับ มีหมูตอดให้ผมตาตูบ แก้ว ขออนุญาตชิมนะครับเนาะ อ๋อ ก็น่าจะได้แล้วเนาะ นี่ครับ ปลาไหลเริ่มจะเปื่อยแล้วนะครับ ปลาไหลตัวโตๆ ครับ ตัวใหญ่มีไข่ด้วย นัดชอบเห็นไหม ก็ผมเป็นระบบอัตโนมัติ ตัวมือช่วย นั่นบ่ครับ ว้าว เป็นสาวน้อยดีครับ ปลาไหล ขออนุญาตชิมนะครับเนาะ ถ้าไม่อร่อยก็คือเปื่อยทันทีอย่างที่ผมบอก บ้านสองโพธิ์ชัย หมอกกคนสวย เอาคนสวย เอาระยอง เอาสระบุรี เอาประจวบคีรีขันธ์ เอาชล เอาถูกแล้ว ปาดโธ่ ยังไม่ได้ที่ครับ ตามด้วยชูรสหน่อยนะครับเนาะ มันผสมไหมครับเนาะ ไม่เป็นไรครับ ผมมีมะนาว มะนาวแม่นแป้นพิจิตรครับ นี่แหละครับ เป็นไงครับ อร่อยมากครับมัน นี่ครับ ขิงข่า ไม่ใช่ดิ นี่ครับ เขาเรียกว่าใบเอี้ยงเกาะ เอี้ยงวะ ไม่นะ ผมจำไม่ได้ ผมลืมคาวครับ นี่แหละ เขาเรียกว่าความรัก ความจำสั้นๆ แต่รักฉันยาวเหมือนเดิมครับเนาะ <laughs> ไหลไปเลยนะผมเนาะ น่าจะได้อยู่นะครับเนาะ นี่ครับ ใส่มะนาวหน่อยก็ดีนะครับเนาะ มีเตียงแล้วมักบ่มากินส้มครับ ว่าเจ็บท้องครับ นี่แหละเรียกจะหลังจากเขาเรียกว่าต้มเปรตปลาไหลผมนี่ครับ จะปิ้งปลาดุกมากินกันดีวะ นี่ผมไปใส่เบ็ดมันเลยครับเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวจะย่างปลาดุกให้แม่ละครศรีแสวงกินครับ ถ้าจับนมได้ อ้ายสิเหมารถสามล้อไปหา เฉียบครับนะ โอเคนะครับนะ ขอจบรายงานข่าวแค่นี้พอนะ ปิ้ว